ยังยังไม่ถึงเนาะ
ลงประมาณเนาะ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุขคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KhamChoun channel เนาะพี่น้อง
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KhamChoun channel จ้ะ
คลิปนี้เฮาสองคนกะสินั่ง บี ที เอส ไปอนุสาวรีย์เนาะพี่น้องถือว่าเฮานั่ง บี ที เอส ครั้งแรกของเฮาสองคนเนาะพี่น้องก็สิลองนั่งเบิ่งมันเป็นจังไดเนาะมันมันไปสิไปฮอดไวอยู่บ่เนาะคือเฮาสิไปชมบรรยากาศที่ว่าอยู่อนุสาวรีย์หลังหกโมงเนาะว่าบรรยากาศแถวนั้นสิเป็นจังไดเนาะแบบว่าสิมีคนเดินหลายบ่สิถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปพ้อกันอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเลยบ่
ตอนนี้เราก็ให้น้องตะวันเพิ่นซื้อตั๋วเนาะพี่น้องเนาะจะเป็นตู้หยอดเงินเนาะที่เอาเงินใส่เราก็จะได้ตั๋วออกมาสองใบเนาะเพราะว่าเราไปสองคนเนาะพี่น้องค่าตั๋วก็คนหนึ่งสามสิบสามบาทเนาะพี่น้องไปอนุสาวรีย์ชัยภูมิเนาะจากหมอชิตจากสถานีหมอชิตไปอนุสาวรีย์ชัยภูมิเนาะค่าตั๋วก็จะประมาณสามสิบสามบาทต่อคนเนาะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นหมอชิตเก่าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นย้ายไปอยู่พู้นข้างหลังสวนจตุจักรพู้นเนาะพี่น้องตรงกันข้ามพู้นเนาะหรือว่าไปทาง เจ เจ มอพู้นเนาะพี่น้องนี่เนาะพี่น้องรถก็มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเฮาก็สิขึ้นเนาะหลังจากที่เฮาขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็จะบ่ได้ถ่ายบรรยากาศข้างในให้พี่น้องชมเนาะก็จะถ่ายเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องก็ไปพ้อกันอยู่อนุสาวรีย์เลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ตอนนี้เราก็มาฮอดสถานีอนุสาวรีย์ชัยภูมิเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เราก็นั่งรถมาประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง นาทีเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นจากหมอชิตเนาะมาอนุสาวรีย์เนาะใช้เวลาคราวเดียวพี่น้อง ด้านหน้าเราก็จะเป็นอนุสาวรีย์ นี่บรรยากาศยามค่ำยามแลงเนาะพี่น้องประมาณเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาเนาะ นี่ คือว่ารถก็บ่หลายเนาะทุกคนเนาะ ช่วงนี้รถบ่หลาย เพราะว่าติดโควิดเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะ เพราะว่า เพิ่นเคอร์ฟิวเนาะแบบว่าช่วงโควิดอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ถ้ามีงานมีการเนาะจะมีนักร้อง มาฮ้องเนาะพี่น้องทุกวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะถ้าว่าเพิ่นเปิดเป็นปกติเนาะ แล้วเราก็ได้ลงมาข้างล่างเนาะพี่น้อง ข้างล่างตามฟุตบาทเนาะก็จะมี ตลาดเนาะตลาดแลงคือว่าตลาดแลงที่เพิ่นขายริม ฟุตบาทอนุสาวรีย์ชัยเนาะพี่น้อง ลงมาก็จะเป็นตลาด ร้านค้าเสื้อผ้า ส่วนหลายก็จะมีจะเป็นเสื้อผ้าเนาะ ส่วนหลายก็จะมีแต่เสื้อผ้าเนาะพี่น้องอันนี้ว่า คนบ่หลายเนาะปกตินี่โอ้พี่น้องคนหลายเดินสวนชนกันตะเพิดตะเพือเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศยามค่ำยามแลงประมาณหกโมงเนาะหกโมงครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดก็จะเปิด อาจจะปิดประมาณ สองทุ่มเนาะทุกคน นี่ถ้าว่าเพิ่นเปิดเปิดปกติเนาะ ก็จะมีนักร้องมาฮ้องอยู่เนาะศิลปินนักร้องดารา เพิ่นก็จะมาเนาะถ้าว่ามีงานมีการเนาะ
สีมันสว่าง มันไม่เหมือนชุดนอนนะ
สีเนี้ยสว่างเวลาถ่ายรูป
ตอนนี้เราก็ลงมาอยู่ใต้สะพานเนาะพี่น้องเนาะ ย่างตรงไปข้างหน้าก็จะมีร้านอาหารเนาะพี่น้อง ฝั่งตรงข้ามกับข้างหลังเสื้อผ้าเนาะ จะมีร้านอาหารอีกร้านหนึ่งเนาะ
มัน แบบคล้ายแต่แบบเดียวกันเบิดเนาะ
สามารถไปแวะไปนั่งกินได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้นมันจะอยู่ตรงพี่น้องพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็สิข้ามไปฝั่ง ฝั่งโรงพยาบาลราชวิถีเนาะพี่น้อง โอ้ยเราสิข้ามไปพู้นไปเบิ่งว่าทางนั้นเพิ่นปิดหรือบ่หรือว่าเพิ่นยังเปิดอยู่ย่างไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องลงจากไปเนี่ยหลังจากที่เราลงบันไดมาเนาะพี่น้องก็จะมีร้านอาหารอยู่หม้องนี้เนาะถือว่าเพิ่นเปิดบ่เบิดเนาะพี่น้องเพิ่นปิดหลายแล้วเนาะหรือว่าเรามาค่ำบ่ก็บ่รู้เนาะพี่น้องนี่อันนี้ก็จะเป็นฝั่งหน้าโรงพยาบาลราชวิถีเนาะก็จะมีร้านค้าอยู่